ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่แต่ผมซ้ำอีกหนึ่งทีโอเคมันบอกว่าใจร้อนใจร้อนอันนี้ใจร้อนคนดีคนเดิมเริ่มมาแล้ววะ คนดีคนเดิมเริ่มมาแล้ววะ ดวงเริ่มเข้าที่แล้ววะ ดวงเริ่มเข้าที่แล้ววะไปอีกสิบครับทำไมอุ้ยโอ้โอ้ ชุดมันกาวมากเลยอะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไลท์นี่ครับผมนะวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม ro Origin นะครับผมมาดูอัปเดตกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็ยังเป็นอัปเดตของวันที่ห้าอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วที่เข้ามาก็คือรีมูนลิตนะครับผมในวันที่ยี่สิบสี่รีซีซั่นเราเจอกันแน่นอนนะครับในวันที่ยี่สิบสี่จองตัวทุกๆคนไว้เลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่ได้ดูผมโซโล่มูนลิต สักหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่าถามดี เออนะครับผมเจอกันแน่นอนแม่จ๋านะครับ Love Fresh นะครับผม Poring Chest เนี่ยตัวนี้แหละที่เราจะมาทำอ่าในวันนี้นะครับผม Love Fresh นะครับผมก็คือกล่อง Poring ที่จะมีสองระดับนะครับผมอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะ Festival เปิดปั๊บนี่สตรีล้ำค่านะครับซึ่งเราก็เคยทำไปแล้วแหละแต่ของรางวัลข้างในเนี่ยอาจจะเปลี่ยนนะครับผมพูดได้ง่ายเลยก็คือ อธิบายเลยนะครับเผื่อพี่ๆที่ผ่านเข้ามายังไม่ได้ดูเนาะคลิปที่แล้วก็จะเป็นกล่องสีเงินนะครับใช้เหรียญเงินสุ่มนะครับแล้วของล้ำค่าในนี้ก็จะมีพวก skin นะครับผมนี่เห็นไหม มาในธีมแบบ เจโด เป็นไงสเปลอเขาเรียกว่าธีมสเปลอแล้วกันเฮ้วันวาเลนไทน์ดอกไม้นะครับผมแต่แต่ stat ของ item อะมันสเปลอมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมดูดิ damage ต่อ ghost แล้วก็แบบทำเรียกอารมณ์แบบแวนเฮลซิงอ่ะ เออแล้วก็ข้างหลังก็มีนี่มาให้ด้วยเออแวนอะแวนอะข้างหลังก็มีนี่มาให้ด้วย เหมือนแบกโลงศพมีค้างคาวแต่ข้างในเป็นดอกกุหลาบแต่ว่าที่หลักๆแล้วที่เขาจะมาหาก็คือเหรียญนี่แหละเพราะว่าถ้าเราได้เหรียญเนี่ยเราจะทะลุไปเปิดกล่องสองได้ซึ่งการมาเปิดกล่องทองเนี่ยนะครับโอกาสจะได้เปิดเนี่ยมันจะน้อย แต่นะครับเมื่อเปิดได้แล้วเนี่ยของรางวัลข้างในเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็น rare item เลยแหละก็เป็น rare item เลยมาถ้าพร้อมแล้วผมว่าเราไปจัดกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นงานเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราก็คงนั่งล่าบอสไปเรื่อยๆแหละนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แมวกดดังปักกดเปิดได้มาหนึ่งร้อยเหรียญกับสิบห้าเหรียญทองครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรดีๆกลับไปหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วก็ขออนุญาตไปแบบสิบเหรียญก่อนเลย เจ็ดเค มาก่อนเลยประดับหัว ตึงเกิน P def M def int บวกเจ็ด Strength บวกเจ็ด M damage P damage ทำ damage ต่อพวกดอกไม้นะครับผมแล้วเมื่อบวกสิบสองความเสียหายต่อ Shadow อ่ะต่อ อีกสิบป่ะโอ้ย เฮ้ย ผมว่าผมแม่ง เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยคลิปมันจะจบไวไปเด้แบบเนี้ยดูดิ โอ้โหหินโมล่าหินตีบวกออฟเงิน โอ้โหดูดิ มาอีกหนึ่งอ่ะ อุ้ยบ้าน่ะเกิน เกินแล้วดุม มันจะโหดเกินไปแล้วพี่น้องชาย แล้วก็อีกอันหนึ่งเลเวลสิบเก้าน่าจะขึ้นนะเลเวลแต้มแฟชั่นน่าจะขึ้นเลยอะ นี่ยี่สิบครับผม P damage M damage เพิ่มมาอีกหนึ่ง ใช้รูปลักษณ์เขียนดู ดูเท่ปะ นี่ โอ้โหจี๊ดว่ะ จี๊ดจาสปาตืดมากโอ้ยทำไมดวงผมดีจังนะ โห ทำไมแบบตอนแบบเปิดไททันกระดูกไม่ได้แบบนี้บ้างต่อเลยแล้วกัน นะคนกำลังมีดวง เดี๋ยวก็จัดต่อเลยแล้วกัน อุ้ยเหรียญทองอีกสองเหรียญมันบอกว่า skin เนี้ยไม่สวยละเดี๋ยวไปเอา skin องเมลจิดีกว่านะครับผมเลยบอกว่าได้พี่น้องขอเลยแล้วกัน สองกล่องรูปปั้นอันนี้รูปปั้นใช่ไหม อีกหนึ่งที โอ้โหรีออฟ อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งโอ้ ให้ตายสิ P def M def ครับวิทบวกสิบสองนะครับแล้วก็ P damage นะครับ M damage max เลือดบวก หกจุดห้า นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจอยู่แต่ผมซ้ำอีกหนึ่งทีโอเคมันบอกว่าใจร้อนใจร้อนอันนี้ใจร้อนกดต่ออีกหนึ่งที อุ๊ยมาอีกหนึ่งเหรียญว่ะมาอีกหนึ่งเหรียญมาอีกหนึ่งเหรียญไข่แดงมาทั้งหมดสาม หก เจ็ดฟองอันนี้สุ่มนะ สุ่มนะครับสุ่ม แล้วผมได้มาหนึ่งผมเปิดต่อเลยอันนี้ให้มันเหลือสิบไว้ โอ้ฟรีไททันจบละต่อโอ้โหขนจบละ อุ๊ยอันนี้ก็จะได้อยู่ แลการ์ดเราจะไม่เปิดจนกว่าตรงนี้จะให้เรากดครับ สิบสองฟองโนทองเลยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบอัน เปิดเลยนะอันนี้เราสุ่มเลยสิบสองครั้งปั๊บ ทอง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 ม่วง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  สิบครับ คนดีคนเดิมเริ่มมาแล้ววะ คนดีคนเดิมเริ่มมาแล้ววะ ดวงเริ่มเข้าที่แล้ววะ ดวงเริ่มเข้าที่แล้ววะไปอีกสิบครับ อ้าวโหหมวกนอนเป็นไงล่ะน้อง ใส่ให้มันเท่ กันแตก เอ้าอ๋อเนี่ยหมวกนอน สเต็งสองอินสองคือโคตรกาก เอาไว้เก็บตู้อย่างเดียว หรือว่าแต่งแฟชั่นไว้สวยๆ เฮ้ย เฮ้ย ภาพเดิมๆภาพที่สามเมื่อครั้งวันวันกับรักที่เธอทิ้งไว้ติดลิขสิทธิ์ไปเรียกผมร้องเหมือนด้วยจะสร้างสมาโอ้ สุไรอยากรู้ ไป เพื่ออะไร พีเดฟสิบหกเซงห้าอินห้าวิทห้านะครับผมสร้าง damage ต่อ small size นะครับได้รับ damage จาก small size ลดลงขณะที่โจมตีนะครับมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ความเสียหายแก่การโจมตีนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป โอ้โหเหมือนเดิมเลยจ้าพี่น้องจ้า ได้เหรียญทองเพิ่มมาหนึ่งเหรียญนะครับผมแล้วได้แก้มมาหนึ่งอันแต่อันนี้คือซ้ำแล้วน่าจะต้องย่อย นะมาลุ้นเหรียญทองอุ้ยไม่เอาดีกว่าเหรียญทองเดี๋ยวลุ้นทีเดียวเลยตอนแรกอะเราได้โคตรเยอะเลยนะสองเหรียญทองสองเหรียญทองนู่นนี่นั่นชุดหลังตอนนี้เริ่มละเริ่มละพี่เขาเริ่มเอาผมละผมไม่ได้เอาเขาแล้ว นี่แหละจารย์ฟลุ๊ค เออแล้วก็กัดอีกหนึ่งที โอ้โห แก้มม่วง หนึ่งอัน damage จากธาตุดินลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ได้เหรียญทองมาหนึ่งถือว่าโอเคโอเคจริงเหรอวะ ก็อย่าลืมนะครับว่าของทุกชิ้นก็เป็นของอัพตัวพอเรากดไปอย่างเงี้ยตึ้มเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะเอาขนไปอัพไป craft นะครับผมเอาเงินเนี่ยไป off มีหินให้ off นะครับเอาเฟืองไปผสมเนาะหรือว่าเอาตัวนี้มาผสมรวมกันเป็นเฟืองนะอย่างน้อยเราก็ตัวละครเราก็เติบโต แต่เราไม่อยากได้ แต่กูอยากได้ skin เนี่ย skin อะ เติบโตต่อครับผมพอเราไปพอเรามีหินใช่ไหมครับอันเนี้ยมันเนี่ยสุ่มหินพอมีหินแล้วมันก็ต้องตีพอตีก็เสียวจะแตกใช่ไหมครับผมพอเสียวจะแตกก็ต้องมีกันแตกนะครับผมมีออฟเมลให้นะสุ่มสัตว์เลี้ยงเผื่อ up level สัตว์เลี้ยง อีโวนะอืม เจริญเจริญ ผล ห้าสิบ บวกฟอง กด ขอตัวทองได้ไหมอย่างน้อยไปลุ้นพวกชุดองค์เมียวจิมินิบอส พวกของทอง ไม่ธรรมดา ต่อให้มันไม่ดีก็ตามแต่กูแอคไว้ก่อน จัดเก็บ เฮ้ยได้หูฟังด้วย ทำไมอุ้ยโอ้โอ้ ชุดมันกาวมากเลยอะ กดครับ กดครับโอ้โหถึงกันต้องซ้ำกันเลยเออเอ้ยดวงดีกัน เอ้ย ถึงขั้นต้องทรงต้องซ้ำกันเลยเหรอวะ ไม่มีเหรียญทองเลยครับเหรียญทองสิบสองเท่าเดิมเป๊ะนะทีละหนึ่งเลยแล้วกัน ขาดชุดอะครบๆไป ถ้าต้องแลกใช้เท่าไหร่วะชุด ห้าร้อยแต้มอุ้ยอันนี้ต้องเปิดสามร้อยห้าสิบครั้งถึงจะแลกได้เปิดสามอันนี้ต้องเปิดห้าร้อยครั้งแสดงว่าดวงดีจัดเลยอะ ดวงผมแม่งดีจัดเลยอะ คำว่า love คำว่า love ต่อเนื่องกาชา ticket ต่อเนื่อง โหดปะ เอาไปทำอะไรก่อน มาพร้อมยัง สิบสองเหรียญ กดครับ กดครับ โอ้ยอันนี้ของจริงแล้ว ไป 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 ผมว่านะ มันยังมีมันยังมีมันยังมีอย่าพึ่งอย่าพึ่งคิดมาก มา เฮ้ย ไม่ได้สักอันเลยเหรอ คนจะได้อันเดียวก็ได้เว้ย เฮ้ย หุย ไป และ lady and gentlemen this is the rock โอ้ย เรียก โอเคนะครับสำหรับพี่ๆที่รับชมคลิปวิดีโออยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผมและสำหรับพี่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมและสามารถดาวน์โหลดได้นะครับไม่ว่าจะผ่าน Apple Store Google Play Huawei App Gallery Oppo App Market หรือช่องทางธรรมชาติได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ